เมีย ถ้าลองสิ ถ้ามีโตนี่กินเลยได้เมีย มันไปใส่ว่าได้นะ เดินไปให้สุดสายตา <laughs> อิหยังวะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้ารักเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับน้าเมย์นะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่อยุธยานะ อยุธยาแต่ไม่บอกหมายหรอก เดี๋ยวปลามันเยอะมากเลย บอกเลยว่ามันเยอะมากมาก
อยู่
<laughs> คือยังมนุษย์ดาวอังคารเลยวะ มนุษย์ดาวอังคาร นี่หมายพี่น้อง
ว้าว
หมายเนี่ยคลองมันสิยาวไอ้พุ่น แข่งกันปะ ถ้าบ่ได้โดดน้ำ ถ้าผู้ใดบ่ได้โดดน้ำนะ
ครับผม
โอเคนะ ถ้าผู้ใดบ่ได้โดดน้ำ โอเคปะ
โอเคครับ
กลัวมึงแหละ ต้องได้โดด <laughs> โอเคครับผม ดูหมายครับ หมายสวยไหม เฮ้ย อิหยังวะ โอ้ นก มันตกใจเบิด นกว่าเม ตกใจเบิด เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปให้สุดสายตา ตราบใดที่เธอต้องการ เห็นไหมนะเมีย ดูตาคนนี้นะ เอียง กำลังเอียงอยู่ เอียงอยู่ <laughs> กระจาย โอ้ หมายนี้หมายที่สองนะ
ป้าบัว
รอวัดเถอะ
บึ้ม ป้าบัวแปดเด็ด เอ้ย วัดได้สายสุดท้ายมัน เงียอยู่น้ำปากปลา
มันต้องกินสักครั้งแหละมี
ปลาโดอุบลเห็นแล้วเด้ ปลาโดอุบลน่ะ
ฮะ
ปลาโดอุบลเห็นแล้วเด้
โดอุบลเห็นแล้วเตี้ย เออ มันตัวดังๆ <laughs> เมีย ถ้าลองสิ ถ้ามีโตนี่กินเลยได้เมีย มันไปใส่ว่าได้นะ เออ เนี่ย ร่องเนี่ย
นี่ไง กบยางอยู่
ถ้ามีนี่คือแดกเลยอะครับ โอ้โห เนี่ยนี่นะ เราคือยิงไก่เหรอ เออ ของมันน้อยแล้วนะ แล้วมันก็บ่มีหม่องไปแล้วนะ ตีพาดกลาง พาดกลางอย่างเดียวนะ ถ้ามันกินนี่คือโจ๊ะเลยนะ ไปครับผม ลุ้นกันต่อไป สวย สวยป่ะบัดนี้ ปัง ก็มาเด้ ก็มาเด้ ก็ไป ไป ไป ไป
ดีแล้ววะ ตึกๆ แต่น้ำ ผมก็เลยบ่รู้ว่า
หาได้บ่ อู้ เห็นปะ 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 เอาเร็ว เร็ว เร็ว โอ้ ขึ้นน้ำบูบบูบเลย ตุ้ม
Oh my God.
โอ้ โด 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 กูว่าโดแท้
โดน ต่ำเลย กูมีความหวังแน่
อู้ ขึ้นน้ำบบเลยเว้ย
ได้ขึ้นนี่คือ ไล่แกแต่กูดีใจแล้วนะ
เอาเรื่องเหมือนกันได้ กูถิ่มดีๆ เนี่ย กัดกบยางกูเด่น บักเมียได้โดดน้ำตอนนี้แล้วมึง
โอ้ย กัดโลด กัดจังได๋ก็บ่ได้โดดดอก กัดจังได๋ก็ขาดว่าที่เขา
ไอ้ชิบหาย บักเวียน <laughs> มึงภาวนาเลยมัน
นี่ 100% กัดกบยางได้ก็ขาด
เห็นปะ
กบยางตัวน้อยยังไงกัดมันก็กัดเลย เลยตัวกบอยู่แล้ว ถืกเอ็นอยู่แล้ว
ถืกเอ็นพี่ทักได้เหรอ
ถืกสายหนาอยู่แล้ว
แต่ว่าสายหนาพี่มันน้อยวะ <laughs> สำหรับปลาช่อนอย่างเดียวเนาะ ไม่ได้เอามารองรับปลาโดเว้ย กลัวสายพี่อีกลัวขาดปลาแท้ตัวใหญ่ๆ ว่าวะ กูมั่นใจว่าขาดแท้
แต่คนปล่อยเล่นเนาะ แต่ว่าหกๆ นี่ต้องงัดอย่างเดียวกับมันเนี่ยอาจจะขาด แต่ถ้าโล่งๆ แน่ ปล่อยมันเล่นแน่จักหน่อยบ่ขาด
เหมือนขึ้นใต้น้ำเลย บูบ เอา โอ้โห ขึ้นอยู่ใกล้ๆ เนี่ย
ชะโดด้วยเนี่ย
โดด้วยเนี่ย
โอ้โห โดแล้วทั้ง
โอ้ มันมาขึ้นอยู่ใกล้ๆ วะพี่น้อง
เป็นบัตรเบียดเลย
เอาวัดเบียดเลยน้อง บักหลายเลยเนี่ย
คุณชื่ออะไรอ่ะ รักลายพลอยครับ
<laughs> ไอ้เหี้ย เออ กินข้าวอิ่มแล้วปากดีไหม <laughs> รักลายพลอยเลย คุณชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
เนี่ย ชื่ออะไร <laughs> รักลายพลอยจ้ะน้อง เฮ้ย ลูกคอกเขาหายไปเลยว่ะ
เอ๊ะ เห็นว่าโหยของพวกของไปไหม
ชะโดเดี๋ยวกูต้องเอาอีหยังวะ ของกูเนี่ยชะโดหายไปเลยเว้ย
อาคีอะไรกูอาคี
<laughs> อาคีไปเลยเว้ย นี่นี่นี่ ตีนเตะ ตีนเตะ สองแอคชั่น
อาคีไป
<laughs> ไปน้ำมันหากหญ้าเลยเว้ย ปัด หายเลยไหม
เพราะน้อยๆ มันสิไปไส ถ้ามึงบ่ลึงเบ็ดแล้ว มึงยังสิบ่กัด ถ้ามึงยังหาว มึงสิไปไสรอด
ตีนเตะลูกพ่อ ออกทำงานให้พ่อเห็นหน่อย มันมาทำลายเขาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับผม วัดเบสก็แล้ว วัดเบสแต่งก็แล้ว กบยางแก้คันก็แล้ว ร้อยกบยางเขียดอีโม่ก็แล้ว ตีนเตะก็แล้ว โอ้โห ตะโขงน้ายูก็แล้ว ไม่กินสักตัว ปลามันเยอะมากเลย บอกเลยว่ามันเยอะมากมากนะครับ เฮ้ย เวรกรรม เซ็งเซ็ง
อยู่
<laughs>